สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เรามาแนะนำเหรียญ 1 บาทนะคะ ส่วนมากก็คือจะเรียกกันว่า เหรียญไถนาหรือว่าเหรียญแรกนาขวัญนะคะ ชื่อเต็มก็คือเหรียญส่งเสริมกิจกรรมขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะคะ ลักษณะของเหรียญก็คือก็เป็นเหรียญโลหะสีขาวนะคะ เป็นทองแดงผสมนิกเกิล ราคา 1 บาทค่ะ ไม่ขัดเงานะคะ วงขอบนอกมีเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มิลลิเมตรค่ะ ลวดลายของเหรียญนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 โดยมีกลีบบัวดอกใหญ่และดอกเล็กนะคะ สลับกันเป็นลวดลายโดยรอบขอบของเหรียญนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ทางด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพญาแรกนาขวัญ จรดคันไถ ในการพระราชพิธีมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ภายในวงขอบเบื้องบนมีข้อความว่า บำรุงเกษตร ประเทศรุ่งเรือง และ FAO Thailand เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า 1 บาท และข้อความว่ารัฐบาลไทย พ.ศ. 2515 นะคะ วันครบรอบวาระ พ.ศ. 2515 วันที่ประกาศใช้ 22 สิงหา 2515 นะคะ จำนวนการผลิต 9 ล้านเหรียญค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกราคา 1 บาท แต่ในตลาดซื้อขายกันนะคะ เหรียญนี้จะอยู่ที่ประมาณ 35 บาทถึง 60 บาทนะคะ สภาพก็แล้วแต่สภาพแล้วก็แล้วแต่ร้านที่ขายด้วย แต่ถ้าแบบไม่ผ่านใช้เลยกริบๆเลยนะคะ น้ำทองสวยๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 120 บาทได้ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ